สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ บล็อกการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ในตอนที่ 219 ชื่อตอนว่า Dynamism หรือชื่อภาษาไทยก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้หรือเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกก็กดระบบ Super Thanks เข้ามาได้นะครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคณตอนนี้ก็ออกมา 21 เล่มแล้วสามารถไปหาซื้อมาอ่านได้มีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนแล้วก็ในแอปของวิบูลย์กิจครับแล้วก็อยากจะขออนุญาตฝาก Series ไขปริศนาสมบัติลับวันพีซ Series ที่จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาที่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักของวันพีซคลิปแนะนำไขปริศนาตัวตนที่แท้จริงของผู้มีชื่อแห่งดีสุดชั่วร้ายและเจตจำนงแห่งดีทำลายโลกคืออะไรเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วเกมการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความกดดันเคร่งเครียดประตูต่อจากนี้อาจจะตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยและผู้เล่นที่จะสามารถสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นได้คนคนนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญของผลการแข่งขันนัดนี้คุนิงามิเริ่มลงมือก่อนทำการแย่งบอลจากเนสวิ่งพุ่งตรงไปเพื่อที่จะทำประตูของตัวเองและเรื่องราวของตอนที่ 219 ก็เปิดฉากขึ้นคุนิงามิเลี้ยงบอลตรงไปยังกลุ่มกองหลังของอูเบอร์ที่ยืนป้องกันอยู่บริเวณกรอบเขตโทษเซนโดรีบตะโกนบอกเพื่อนๆให้ระวังลูกยิงระยะกลางของเจ้านี่ไว้นะอย่าให้มันยิงได้เชียวล่ะเนสกัดฟันด้วยความเจ็บใจที่คุนิงามิมาแย่งบทบาทที่เขากำลังจะได้เป็นประโยชน์ให้กับไกเซอร์เนสสบถออกมาด้วยความไม่พอใจไอเวรกล้ามเนื้อจอมก๊อปปี้เอ้ยทำอะไรของมันวะผู้เล่นอูเบอร์แดนหลังต่างยืนเตรียมพร้อมตั้งรับไม่ได้ตื่นตกใจกับการกระทำของคุนิงามิไอคุยังคงใจเย็นสายตาจ้องมองไปที่คุนิงามิคุนิงามิเริ่มการโจมตีด้วยการสับขาหลอกด้วยเท้าซ้ายและแตะออกด้านขวาหลบเปรอนผู้เล่นกองกลางอูเบอร์ที่วิ่งลงมาป้องกันไว้ได้อิซางิเริ่มทำการวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดคุนิงามิเจ้านี่ตั้งใจที่จะเล่น solo play ด้วยตัวคนเดียวเป็นแน่ถ้าดูจากทิศที่วิ่งทะลวงเข้าไปยังกลุ่มผู้เล่นอูเบอร์แบบนั้นแต่การเล่นแบบนี้เป็นไปได้ยากมากๆด้วยความสามารถที่มีของคุนิงามิตอนนี้ไม่สามารถทำประตูได้ด้วยตัวคนเดียวยังมีผู้เล่นกองหลังของอูเบอร์ขวางอยู่ด้านหน้าอีกตั้ง3คนเลยนะแต่เจ้าบ้ากล้ามนั่นอาจจะทำประตูได้ก็ได้ถ้าฉันเข้าไปช่วยต่อบอลแต่ก็นะเจ้าบื้ออย่างนั้นน่ะไม่มีทางส่งบอลให้ฉันแน่ๆเพราะงั้นทางเรื่องนี้ตัดทิ้งไปได้เลยถ้าแบบนั้นแล้วล่ะก็เราจะต้องใช้วิธีกดดันคุนิงามิเข้าไปจากอีกทางหนึ่งถ้ายังคงเลี้ยงต่อไปในทิศทางนี้คุนิงามิจะต้องถูกประกบติดแน่นยิ่งขึ้นแน่โดยเฉพาะตรงบริเวณกรอบเขตโทษและตรงนั้นแหละที่เราจะขโมยบอลมาอิซางิใช้ meta vision วิเคราะห์สถานการณ์และคาดเดาอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นและทำการตัดสินใจเลือก play การเล่นของตัวเองไว้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อิซางิเป็นกังวลก็คือชายผู้มีความสามารถ meta vision อีกคนหนึ่งที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้นมาคนคนนั้นก็คือนิโกะนี่เองตอนนี้อิซางิไม่แน่ใจว่านิโกะใช้ meta vision ได้มากถึงขั้นไหน จะสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดชัดเจนเหมือนกับตัวของอิซางิเองหรือเปล่าทางด้านนิโกะที่ตอนนี้ความสามารถ Meta Vision ตื่นขึ้นแล้วกำลังเรียนรู้วิธีการใช้ Meta Vision อยู่นิโกะยังคงใช้สายตาจ้องมองการเคลื่อนไหวของอิซางิและลูกบอลที่อยู่อีกทางไปพร้อมๆกันนี่มันอะไรกันเนี่ย Meta Vision นี่มันสุดยอดไปเลยนะมันทำให้ฉันมองเห็นทุกอย่างได้หมดเลยไม่ใช่แค่ลูกบอลแต่ทั้งสนามไปเลยล่ะสิ่งนี้ทำให้ฉันสามารถต่อประกอบการเล่นของทั้งหมดว่าพวกเขากำลังจะเล่นแผนการไหนได้ด้วยอิซางิคุงนายเองก็กำลังเล็งจุดนั้นไว้สินะนิโกะคิดพร้อมกับมองไปที่การเล่นของคุนิงามิที่ในตอนนี้กำลังพยายามสลัดการประกบของเปรอนที่วิ่งตามมาคุนิงามิหาจังหวะยิงได้กำลังจะง้างเท้าซ้ายเพื่อที่จะยิงบอลจากระยะกลางลูกถนัดดาโก้วิ่งเข้ามาช่วยเปรอนขวางทางยิงของคุนิงามิไว้แต่ทั้งหมดคือแผนการคุนิงามิหลอกจะยิงซ้ายแล้วแต่บอลตัดเข้ากลางทางด้านขวาแทนเพื่อที่จะทำการยิงด้วยเท้าขวาที่ทรงพลังของตนเองนิโกะที่ใช้ Meta Vision อ่านเกมอยู่มองการเล่นของคุนิงามิออกฉันอ่านออกหน้าว่านายจะหลอกยิงด้วยซ้ายแล้วตัดเข้าในเพื่อที่จะยิงขวาใช่ไหมล่ะเพราะนายน่ะยิงได้ทั้งสองเท้าอยู่แล้วไม่แปลกที่จะเลือก play การเล่นแบบนี้นิโกะรีบพุ่งเข้าไปทันทียังบริเวณจุดตกบอลที่เกิดจากการกระชากบอลของคุนิงามิจุดที่คุนิงามิตั้งใจจะแตะบอลออกไปให้ห่างตัวเพื่อที่จะวิ่งเข้าไปยิงบอลเต็มข้อด้วยความรุนแรงได้เสร็จฉันล่ะลุกค่าและคุนิงามินิโกะคิดมั่นใจว่า play นี้เขาสามารถจัดการคุนิงามิได้แน่แต่ช่องว่างของ play การเล่นที่นิโกะอ่านออกอิซางิเองก็อ่านออกเช่นกันอิซางิพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะแย่งบอลการตัดสินที่ต่างคนต่างมีเปอร์เซ็นต์ชนะกันคนละครึ่งนิโกะรู้ดีว่าจากนี้คือการวัดกันที่พื้นฐานทางด้านร่างกายแล้วว่าใครจะเข้าถึงบอลได้ไวกว่ากันระหว่างเขากับอิซางินิโกะตัดสินใจพุ่งเข้าไปอย่างไม่รีรอแต่ทันใดนั้นจู่ๆไลจิก็มาจากไหนไม่รู้มาเอาตัวขวางกันหน้านิโกะไว้ว่าไงไอ้เนิร์ดฉันไลจิราชาแห่งการดวลเดี่ยวมาแล้วเฟ้ยนี่คือบริการพิเศษสำหรับนายเลยนะไอ้เนิร์ดประหลาดจอมปีกวิเวกไลจิพูดทักทายนิโกะไปแล้วก็ใช้ตัวเบียดกันนิโกะไว้เพื่อให้คุนิงามิสามารถยิงบอลออกได้อย่างสะดวกนิโกะเองตกใจมากที่ตัวเองมองไม่เห็นว่ามีไลจิวิ่งมาอะไรกันวะไอ้นี่ผมมาได้ยังไงแถมยังรู้อีกว่าผมจะขยับไปตรงจุดไหนบ้าเอ้ยเกะกะชะมัดทำไมมันถึงแข็งแกร่งอย่างนี้วะและคนที่เข้าถึงบอลในจังหวะนี้ได้ก่อนใครก็คืออิซางิที่ใช้ Meta Vision อ่านเกมออกได้กว้างกว่านิโกะเมาเหรอไงไอ้ขี้เห่อเพิ่งใช้ Meta Vision ได้ไม่เท่าไหร่คิดว่าจะชนะฉันได้แล้วบอลลูกนี้ฉันขอไปก่อนแล้วนะนายมั่นใจเกินไปแล้วนะนิโกะเพราะแบบนี้ไงล่ะนายถึงล้มเหลวในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อยู่ต่อหน้านายในเวลานี้เทคนิคการใช้สายตาและสมองของนายยังต่ำชั้นอยู่นะถ้าคิดจะชนะฉันแล้วก็ มันเร็วเกินไป และสาเหตุที่นิโกะไม่รู้การเคลื่อนไหวของไลจิ เป็นเพราะว่า metavision ของนิโกะเองก็ยังไม่สมบูรณ์ play การเล่นเมื่อกี้นิโกะใช้สายตา metavision จับจ้องไปที่ลูกบอลกับอิซางิต้องการที่จะคาดเดาอนาคตให้ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามนิโกะมัวแต่จับจ้องไปที่อิซางิมากเกินไป ทางด้านอิซางิที่รู้ว่านิโกะกำลังจับตามองตัวเองอยู่ ก็ใช้ metavision มองรอบทิศมากกว่านิโกะและเห็นได้ว่าไลจิกำลังจะวิ่งเข้าไปเพื่อรอจังหวะก่อกวนนิโกะ อิซางิเลยวางแผนเอาตัวเองวิ่งเข้าไปใกล้ๆกับลูกบอล เป้าหมายคือเพื่อให้มุมมองสายตาของนิโกะแคบลงทำให้มองไม่เห็นไลจิที่วิ่งมาทางด้านข้าง นี่คือแผนที่อิซางิหลอกล่อสร้างมุมอับสายตาให้เกิดขึ้นกับนิโกะด้วยการขยับตัวเข้ามาเพียงเล็กน้อย แสดงให้เห็นได้เลยว่าเทคนิคการใช้สายตา metavision ของอิซางิเหนือกว่านิโกะเป็นอย่างมาก แต่ผลลัพธ์ของ play นี้อาจจะเปลี่ยนไปหากว่านิโกะฉุกใจคิดได้ เสียเวลาหันไปมองไลจิก่อนทำให้อาจจะสามารถเตรียมการรับมือไลจิได้ทัน ซึ่งนั่นก็จะทำให้อิซางิต้องเปลี่ยนแผน นิโกะที่เสียท่าให้กับอิซางิได้แต่กัดฟันด้วยความเจ็บใจ มองอิซางิแย่งบอลไปต่อหน้าต่อตา ไลจิเองก็บ่นออกมาด้วยความไม่พอใจ อะไรของแกวะอิซางินี่คิดจะมาแย่งซีนฉันอีกแล้วเหรอ ไอ้เลวเอ้ย อิซางิทำการวิเคราะห์สถานการณ์ พบว่าเหลือกองหลังที่ขวางหน้าอยู่เพียงแค่2คนเท่านั้น คืออาริวและแอบดิ ส่วนข้างหน้าเขาก็มีตัวหมากให้อิซางิได้ใช้งานอยู่1คน คุโรนะวิ่งเข้ามาเพื่อช่วยเป็นทางเลือกให้กับอิซางิ ส่งบอลมาเลยอิซางิ ทางนี้ทางนี้ คุโรนะเรียกบอล อิซางิไม่รอช้า เริ่มการโจมตีประสานส่งบอลให้กับคุโรนะ คุโรนะดีดบอลเร็ว บอลลอยโด่งข้ามหัวอาริวที่พยายามกระโดดสกัดไปทางด้านหลัง อาริวที่เสียท่าให้กับเพการเล่นประสานของอิซางิและคุโรนะที่เต็มไปด้วยความสวยงามถึงกับบ่นออกมา สวยงามจริงๆเลยนะซุปเปอร์คู่หูดูโอ นี่คือลูกชิ่งแบบเดียวกันกับที่อิซางิทำประตูแรกได้ บอลลอยมาตรงหน้าอิซางิ เสร็จฉันล่ะ ประตูลูกนี้ฉันขอแล้วนะ อิซางิเล็งยิงบอลที่ลอยลงมาด้วยเท้าขวา แต่ทันใดนั้นไอคุก็พุ่งเข้ามาขวางทางยิงไว้ เฮ้ ว่าไงอิซางิ นี่คือ metavision ที่นายบอกกับนิโกะใช่ไหม มันสุดยอดไปเลยแฮะ ไอความสามารถที่เหมือนกับพวกยอดมนุษย์ทำให้เห็นภาพทั้งสนามได้หมดแบบนี้นะ จากนี้ไปให้ฉันร่วมวงด้วยนะอิซางิ การต่อสู้ของพวกยอดมนุษย์น่ะ ไอคุพูดขึ้นมาในขณะที่ดวงตาข้างหนึ่งของไอคุเองก็เข้าโหมด metavision ไปแล้ว อิซางิที่โดนบังทางยิงไปถึงกับตกใจ เฮ้ย อะไรกัน ไอคุมาอยู่นี่ได้ไง บ้าน่ะ ไม่น่าจะมีใครเดาการเคลื่อนไหวนี้ของฉันออกนี่นา เจ้านี่มาบังทางยิงไว้สมิธเลย หรือว่าไอคุก็ใช้ metavision ได้ด้วย ถึงแม้ว่าการเคลื่อนไหวของไอคุจะอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ของอิซางิ แต่อิซางิก็ยังคงนิ่ง ไม่ยอมแพ้ทำการเดาะบอลเบาๆ ด้วยเท้าขวาไปทางด้านซ้าย อย่าคิดนะว่าจะจัดการฉันได้น่ะ ฉันยังมีอาวุธรอของฉันอยู่ ลูกยิงด้วยเท้าซ้าย อิซางิง้างเท้าซ้ายออกจะยิงบอลไป ไอคูที่จ้องจังหวะอยู่ไม่ได้ตื่นตกใจอะไรแต่กลับพุ่งเข้าหาอิซางิอย่างรวดเร็วนายคิดจะยิงด้วยเท้าซ้ายอย่างนั้นเหรอฉันดูออกหน้าว่าลูกยิงเท้าซ้ายของนายน่ะมีความแม่นยำเพียงแค่ 40% เท่านั้นฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะความสามารถของฉันคือการแปลข้อมูลทั้งหมดของคู่แข่งออกมาเป็นค่าตัวเลขได้เหมือนกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์พอรวมกับ Meta Vision ที่ทำให้เห็นการเคลื่อนไหวของทั้งสนามมันยิ่งทำให้ play การเล่นของฉันสมบูรณ์มากขึ้นไปอีกช่างสุดยอดไปเลยนะไอ้ลูกยิงหลอกเด็กของนายฉันจะแย่งมันมาเองไอคุยิ้มออกมาด้วยความตื่นเต้นในความสามารถทั้งสองที่ประสานกันได้อย่างลงตัวอิซางิที่โดนไอคูรู้ทันถึงขีดสุดศักยภาพความสามารถที่ตัวเองมีก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกรีบทำการจับบอลไว้ใช้มือกันไม่ให้ไอคูเข้ามาแย่งแม่งเอ้ยเจ้าหมอนี่อ่านออกถึงความสามารถทั้งหมดที่เรามีว่าอยู่ในระดับไหนจริงอย่างที่เจ้านี่พูดลูกยิงเท้าซ้ายของฉันยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาดังนั้นการที่จะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพมุมยิงจะต้องเปิดกว้างและเหมาะเจาะจริงๆเท่านั้นเราพลาดแล้วอะไรกันวะเนี่ยไม่คิดเลยว่าทั้งนิโกะและไอคุจะพัฒนาจนถึงขั้นนี้และระหว่างที่อิซางิกำลังสับสนอยู่นั้นก็มีเสียงคนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาจากทางด้านข้างอิซางิหมากรุกเกมนี้ยังไม่จบตำแหน่งเรือว่างแล้วส่งบอลมาทางนี้เร็วเข้าอิซางิรีบหันไปมองที่ต้นทางของเสียงและพบว่าคนที่พูดไม่ใช่ใครยูกิมิยะนั่นเองที่วิ่งเติมเกมขึ้นมาทางด้านข้างแบบเดียวกับตัวเรือในเกมหมากรุกที่จะเดินตรงขึ้นจากด้านหลังขึ้นมาเพื่อช่วยคิงและเรื่องราวของตอนที่219ก็จบลงเป็นตอนที่สนุกเข้มข้นมากๆเลยนะครับการชิงไหวชิงพริบของอิซางินิโกะยิ่งได้เห็นเกมการแข่งขันระดับสูงของผู้เล่นทั้งหมดด้วยสังเกตได้เลยนะครับว่าการแข่งขันในแมตช์หลังๆของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคจะยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นไปอีกสาเหตุนั่นเป็นเพราะว่าผู้เล่นบลูล็อคแต่ละคนต่างคนก็ต่างเก่งขึ้นผ่านการแข่งขันก็เลยทำให้เกมการแข่งขันยิ่งเข้มข้นมากขึ้นไปอีกถ้าคู่นี้เจอกันตั้งแต่แมตช์แรกนะครับอาจจะไม่ทันกันขนาดนี้ก็ได้เพราะเหมือนกับว่าช่วงแรกๆทีมต่างๆต่างก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางกันส่วน Meta Vision ของไอคูและนิโกะถ้าดูแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะยังไม่สมบูรณ์เท่าของอิซางิถ้าเปรียบเป็นคอมพิวเตอร์การแปลภาพ Meta Vision ของอิซางิก็เหมือนเครื่องคอมที่มีการ์ดจอแรงๆส่วนของไอคูและนิโกะก็เหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการ์ดจอธรรมดาซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าการแข่งขันต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรก็มาเฝ้ารอติดตามให้กำลังใจพวกเขาเหล่านี้กันแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ